สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของคำกันต่อนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำกริยานะคะนักเรียน คำกริยาคุณครูเชื่อว่าไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ว่าในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนจะต้องเรียนรู้อะไรในคำกริยากันบ้างนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ คำกริยาหมายถึงอะไรคะนักเรียน คำกริยาคือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนาม ซึ่งเป็นประธานของประโยคนะคะ ซึ่งสรุปง่ายๆก็คือคำกริยาคือคำที่แสดงอาการการกระทำของประธานนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูตัวอย่างของคำกริยากันนะคะ เช่นคำว่ากิน เตะ ร้องเพลง คำราม จับ ตกใจ ยิง ยกนะคะ นักเรียนคะคำเหล่านี้นะคะเป็นคำกริยาที่แสดงอาการของประธานในประโยคนะคะ คำกริยาอยู่ส่วนไหนของประโยค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประโยคประกอบด้วยประธานกริยา และกรรมนะคะ กริยาจะอยู่ด้านหลังของประธาน กริยาและกรรมเป็นอะไรได้บ้าง ประธานจะต้องเป็นคำนามหรือคำสรรพนาม ส่วนกรรมก็เช่นเดียวกันนะคะ จะต้องเป็นคำนามหรือคำสรรพนาม เพราะฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตนะคะคำกริยาจะอยู่ด้านหลังของประธาน หรืออยู่หน้ากรรมนะคะ แต่ประโยคบางประโยคก็จะไม่มีกรรมมารองรับนะคะ อาจจะมีแค่ประธาน กริยา และส่วนขยายนั่นเองนะคะ คำกริยาที่นักเรียนจะต้องเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นี้นะคะ จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ 1. อกรรมกริยา 2. สกรรมกริยา แต่ละประเภทนี้แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากอกรรมกริยาก่อนนะคะ อกรรมกริยา คือคำกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ หรือไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างนะคะ นกบิน นกทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ส่วนบินทำหน้าที่เป็นกริยา แสดงอาการว่านกกำลังบินอยู่ นักเรียนสังเกตสิคะว่า ด้านหลังของคำว่าบิน มีอะไรมาต่อไหมคะ เมื่อไม่มีกรรมมารองรับ คำว่าบินจึงทำหน้าที่เป็นอกรรมกริยานั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างของอกรรมกริยากันอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาวิ่ง เขาเป็นคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ส่วนคำว่าวิ่ง เป็นคำกริยานะคะ ซึ่งเป็นการแสดงอาการวิ่งนะคะ เรามาดูด้านหลังของคำว่าวิ่ง ไม่มีกรรมมารองรับ เพราะฉะนั้นคำว่าวิ่งจึงเป็นอกรรมกริยานั่นเองนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ต่อไปเรามาดูสกรรมกริยากันบ้างนะคะ สกรรมกริยาคือคำกริยาที่มีใจความไม่สมบูรณ์ในตัวเอง ต้องมีกรรมมารองรับ หรือต้องมีกรรมมาต่อท้ายนั่นเองนะคะ เรามายกตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของสกรรมกริยากันนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะ น้องถีบ นักเรียนสังเกตสิคะว่า มีใจความที่สมบูรณ์หรือยัง น้องถีบ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าน้องถีบอะไร ดังนั้นประโยคน้องถีบ จึงยังมีใจความที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าจะให้สมบูรณ์จะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ คุณครูจะใส่ว่า น้องถีบจักรยาน เมื่อมีคำว่าจักรยาน มารองรับคำว่าถีบ จึงทำให้ประโยคมีใจความที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ถีบจึงเป็นสกรรมกริยานะคะ อีกหนึ่งประโยคนะคะ นัดกิน นักเรียนสังเกตสิคะว่า ประโยคนัดกินมีใจความที่สมบูรณ์หรือยัง นักเรียนทราบไหมคะว่านัดกินอะไร นัดกินข้าวหรือว่ากินขนม ถ้าจะให้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ เราจะต้องเติมคำว่า นัดกินขนมนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่ากิน จะต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองนะคะ ประโยคจึงจะมีใจความที่สมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับเรื่องคำกริยาในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถหาความรู้ได้ในหนังสือเรียนของตัวเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนอีกครั้งนะคะ กริยาอกรรมนะคะ เป็นคำกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ในตัวนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมา รองรับนะคะ ประโยคก็ได้ใจความที่สมบูรณ์ ส่วนกริยาสกรรมนะคะ เป็นคำกริยาที่มีใจความไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ประโยคจึงจะมีใจความที่สมบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ